วัดเวฬุวัน วัดหรือพระอารามแห่งแรกในพระพุทธศาสนาที่สร้างขึ้นในสมัยพุทธกาล โดยพระเจ้าพิมพิสารได้สร้างถวายพระพุทธเจ้า ณ บริเวณป่าไผ่ใกล้เมืองราชคฤห์ เมืองสำคัญที่มีสถานที่และเรื่องราวเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนามากที่สุด คำว่าเวฬุวัน แปลว่าสวนไผ่ เดิมเป็นพระราชอุทยานของกษัตริย์แห่งแคว้นมคธ ตั้งอยู่นอกเมืองราชคฤห์ อดีตเมืองหลวงแห่งแคว้นมคธ อยู่ใกล้เชิงเขาเวภาระบรรพต ซึ่งอยู่นอกเขตกำแพงเมืองเก่าราชคฤห์ ในรัฐพิหารประเทศอินเดียปัจจุบัน หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ได้เสด็จไปยังเมืองราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสารกษัตริย์ผู้ครองแคว้นมคธในขณะนั้น พร้อมข้าราชบริพารได้เข้าเฝ้า หลังจากทรงสดับพระธรรมเทศนาแล้ว เกิดความเลื่อมใส โดยในครั้งนั้นได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน จึงได้ถวายพื้นที่บริเวณอุทยานสวนไผ่ แด่พระพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชา เพราะมีความสงบร่มรื่นเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม จึงถือว่าเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา เรียกว่าวัดเวฬุวันมหาวิหาร หรือพระวิหารเวฬุวันกลันทกะนิวาปสถาน หรือเวฬุวันกลันทกะนิวาปะ ตามปรากฏในพระสูตร ความสำคัญสูงสุดของสถานที่แห่งนี้คือเป็นสถานที่ประชุมจาตุรงคสันนิบาต หรือสถานที่ที่พระภิกษุสงฆ์ที่เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา พระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าทรงอุปสมบทให้จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป เดินทางมาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ในวันเพ็ญเดือนสาม ที่เรียกว่าวันมาฆบูชา ณ วัดเวฬุวัน พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ หลักคำสอนสำคัญอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา แก่พระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นอรหันต์เหล่านั้น หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว วัดเวฬุวันมหาวิหาร ในระยะนั้นยังคงได้รับการดูแลมาโดยตลอด โดยเฉพาะมูลคันธกุฎี หรือที่ประทับของพระพุทธเจ้าที่อยู่บนเขาคิชกูฏ มีพระสงฆ์ดูแลทำความสะอาดอยู่เป็นประจำ แต่หลังจากนั้นมีการย้ายเมืองหลวงของแคว้นมคธหลายครั้ง ทำให้เมืองราชคฤห์ที่เป็นเมืองหลวงเดิมถูกลดความสำคัญลง และทิ้งร้างไปในที่สุด รวมทั้งวัดเวฬุวันก็ขาดผู้อุปถัมภ์ จึงถูกทิ้งร้างไปเช่นกัน จากบันทึกของหลวงจีนฟาเหียนที่ได้เข้ามาสืบพระพุทธศาสนาในอินเดียในช่วงพุทธศักราช เก้าร้อยสี่สิบสอง ถึง เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ยังรายงานว่าได้ทันเห็นมูลคันธกุฎีอยู่ แม้เมืองราชคฤห์ถูกทิ้งร้างไปแล้ว แต่ยังมีพระสงฆ์หลายรูปช่วยกันดูแล แต่หลังจากนั้นอีกประมาณ สองร้อย ปี วัดเวฬุวันก็ถูกทิ้งร้างไป จากบันทึกของพระถังซัมจั๋งซึ่งเดินทางมาเมืองราชคฤห์ราวพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อย บันทึกว่าได้เห็นแต่เพียงซากมูลคันธกุฎีที่มีกำแพงและอิฐล้อมรอบเท่านั้น วัดเวฬุวันมหาวิหาร ปัจจุบันยังคงเหลือซากโบราณสถาน ทั้งที่บูรณะแล้วและยังไม่ได้บูรณะอีกจำนวนมาก ส่วนที่ทางการโบราณคดีอินเดียได้ทำการบูรณะแล้วได้แก่ สกลันทกะนิวาปะ และลานจตุรงคสันนิบาต ลานเล็กๆที่มีซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปยืน ปางประทานพร แม้จะยังไม่มีหลักฐานชัดเจนมาสนับสนุนถึงสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์สำคัญนี้ก็ตาม แต่ก็ถือว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดแห่งแรกทางพระพุทธศาสนา และเป็นสถานที่เริ่มต้นของวันมาฆบูชา